สวัสดีนะคะ วันนี้จะมาสอนเพิ่มหัวใจของ TikTok กันค่ะ เป็นเทคนิคง่ายๆในการเพิ่มยอดได้รวดเร็วมากๆเลย ดูเทคนิคง่ายๆนี้ตามไปได้เลยค่ะ คลิกลิงก์กันไปได้เลยนะคะ คลิกลิงก์กันมาแล้วนะคะ ก็เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ KM-Social แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้เป็นเว็บไซต์บริการเพิ่มไลค์เพิ่มแชร์เพิ่มคอมเมนต์เพิ่มรีวิวนะคะ เป็นบริการออนไลน์ 24 ชั่วโมงเลย มีแอดมินคอยบริการด้วยตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ตัวแพลตฟอร์มนะคะ มีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของ Facebook YouTube IG TikTok Twitter Telegram และอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ การใช้งานง่ายยอดขึ้นไวราคาก็ถูกมากๆเลยด้วย ลองไปเลือกดูรายละเอียดเลือกใช้งานกันดูนะคะ เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานสามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ หรืออยากตรวจสอบบริการกันก่อนได้ตรงนี้เลยนะคะ ชื่อผู้ใช้งานเป็นภาษาอังกฤษ 5 ตัวนะคะ อีเมล รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านอย่าลืมติ๊กตรงนี้ค่ะ กดสมัครกันไปได้เลย หรือสมัครผ่านลิงก์ Google ได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยค่ะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว สามารถย้อนกลับได้เลย กดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ KM-Social แล้วนะคะ ด้านในก็จะมีแพลตฟอร์มอยู่ค่ะ กดไปที่แพลตฟอร์มนั้นๆก่อนเลยนะคะ อยากได้แพลตฟอร์มไหน หรือกดทั้งหมดนี้ก็จะมีทุกแพลตฟอร์มก็จะอยู่หน้านี้กันเลยค่ะ บริการด้านในค่ะ มีอยู่หลากหลายบริการ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มไลค์เพิ่มแชร์ เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มติดตาม เพิ่มรีวิว เพิ่มการเข้าชมสตรีมสดไลฟ์สดนะคะ มีอยู่หลากหลายบริการเลย ก็เลือกกันไปได้เลยค่ะ แพลตฟอร์มตรงนี้นะคะ ด้านบนสุดตรงนี้เลือกเป็น TikTok ค่ะ หมวดหมู่บริการตรงนี้ เลือกเป็นเพิ่มหัวใจถูกใจของ TikTok นะคะ เพิ่มหัวใจ TikTok มีถึง 3 หมวดหมู่กันเลยค่ะ ขอเลือกเป็นหมวดหมู่ราคาถูกตรงนี้แล้วกันค่ะ บริการด้านในนะคะ มีอยู่หลากหลายบริการมากๆ ก็เลือกกันไปได้เลยนะคะ ตัวนี้จะมีเรทราคาการรับประกันคุณภาพที่แตกต่างกันไปนะคะ ขอเลือกด้านบนสุดตรงนี้นะคะ 1947 ตัวนี้ 1,000 ไลค์ในราคา 5 บาทเองนะคะ ส่วนลิงก์ตัวนี้ค่ะ เลือกวิดีโอที่ต้องการจะใช้บริการกันได้เลย ขอเลือกเป็นวิดีโอลิงก์ค่ะยอดเดิมอยู่ที่ 2 นะคะ คัดลอกลิงก์แนะนำไปวางกันได้เลย ปริมาณตัวนี้ขั้นต่ำอยู่ที่ 10 ค่ะ ใส่กันไป 100 นะคะใส่กันไป 1,000 เลยค่ะ ในราคา 5 บาท กดสั่งซื้อกันไปได้เลยค่ะ ทางระบบเด้งมาได้รับการสั่งซื้อแล้วนะคะ รอยย้อนขึ้นสักครู่หนึ่งตอนนี้ย้อนกลับไปดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกัน หน้านี้จะเป็นหน้าประวัติการสั่งซื้อนะคะ จะเป็นออเดอร์ทั้งหมดที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถย้อนกลับดูรายละเอียดกันได้เลยค่ะ ทุกๆออเดอร์จะอยู่หน้านี้เลย ในสถานะตอนนี้ค่ะ รอทางระบบดำเนินการเติมยอดเข้ากันสักครู่หนึ่งนะคะ จุดส้มๆตรงนี้จะเป็นเลขออเดอร์ค่ะ เพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นนำเลขออเดอร์ตรงนี้ส่งให้แอดมินตรวจสอบกันได้เลยค่ะ ไปดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินตรงนี้นะคะ มีถึง 4 ช่องทางกันเลย ก็จะเป็นตัวสแกน QR Code นะคะ True Money Wallet Crypto นะคะ ตัวนี้โอนเงินต่างประเทศง่ายดายที่สุดเลยนะคะ และอังเปา Wallet นะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลย ตัวนี้นะคะ ตัวติดต่อแอดมินตัวนี้ค่ะ เพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้าเข้าแชทสักนิดนึงนำเลขออเดอร์นะคะ มาวางกันตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่งตัวกันไปได้เลยค่ะ ส่งรูปตรงนี้ได้ด้วยนะคะ หรือหากเพื่อนๆท่านใดที่อยากได้ความสะดวกรวดเร็วก็ติดต่อไลน์กันตรงนี้ได้เลยค่ะ สำหรับแนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ แนะนำเพื่อนตรงนี้เพื่อนๆท่านใดที่สนใจสามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้กันไปได้เลยค่ะ ทุกๆการเติมเงินของทางเพื่อนๆนะคะ ก็จะได้รับโบนัส 5% กันเลย ตอนนี้นะคะมีซีรีส์กันด้วยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ก็เติมเงินครบ500 แล้วก็สามารถเลือกดูซีรีส์ได้อย่างเต็มที่เลยนะคะ การคืนเงินตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ อยากรู้ยอดเงินนะคะ ที่ได้รับการคืนมานะคะ ก็สามารถมาตรวจสอบได้ที่หน้านี้เลย บริการนะคะ บริการของเว็บไซต์ตัวนี้นะคะ ทุกๆบริการทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถย้อนกลับดูรายละเอียด มาดูรายละเอียดกันได้ที่หน้านี้เลยนะคะ สามารถตรวจสอบรายละเอียดกันได้ตรงนี้ และสั่งซื้อกันได้ที่หน้านี้เลยค่ะ ในตอนนี้นะคะ ยอดหัวใจนะคะ ได้ค่อยๆเพิ่มกันมาแล้วนะคะ ก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ KM-Social กดผ่านลิงก์ไปได้เลยค่ะ เลือกใช้งานเลือกดูรายละเอียดกันได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ